คือ ธงมนตรา นะครับ ที่ได้รับมอบจากประเทศ ภูฏาน จำนวน 9 ผืน ที่สวนนงนุชพัทยา ก็ทำมาจากผ้าดิบ แล้วก็ลงอักขระบทสวดมนต์ไว้นะครับ หมายถึงความโชคดีนะครับ สีน้ำเงินก็หมายถึงธาตุน้ำครับสุขภาพดีอายุยืนยาวสีขาวเป็นธาตุเหล็กนะ ก็คือการทำความดีที่บริสุทธิ์สีแดงธาตุไฟ หมายถึงความสมหวังสีเขียวธาตุไม้ความมีชีวิตชีวาแล้วก็สีเหลืองคือธาตุดินครับคือ ชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง นี่ก็คือความหมายนะ
โอ้ ดูจากตรงนี้นะคะมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก เขาทำไดโนเสาร์ใหญ่มาก อลังการมาก เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นอันนี้เขาเห็นเขาบอกว่าน่าจะเป็นสวนฝรั่งเศสเราไม่แน่ใจแต่ว่าก็จะมีอันนี้คืออะไรศาลาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูจุดที่เห็น ไดโนเสาร์ มันสูงมากนี่คือเท่าตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ ได้ยินเสียงมาแต่ไกลค่ะ มีหลายตัว ก็จะมีวิวอันนี้บางนิดนึงคือเขาทำหลายอย่างมากแล้วข้างบนนั้นมันเป็นหินอะไรก็ไม่รู้ หินเยอะมากเลยเนาะ ด้านนู้นก็จะเป็น เหมือนกับ ประติมากรรมอะไรสักอย่าง ต้องเดินไปใกล้ๆ